ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ไม่มีอะไรมาก ผมจะมาเล่าเรื่องเพื่อนสนิทของผมนะครับ เป็นการสนับสนุนช่องให้เพื่อนผม โอเค ช่องเพื่อนผมมีชื่อว่า bluelock Rival Channel ผู้ติดตาม ยี่สิบหก นะครับ วิดีโอก็ สิบเอ็ด อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วย คลิปเขา ก็จะเป็น พวกรีวิวพวกเอ่อตัวละครนะก็ซาเอะอะไรเงี้ยนางงิ ลิน อ่ะ คลิปวิดีโอก็มีแค่สามคลิปนะครับ อนาคตอาจจะมีอีก คลิป short มีทั้งหมด โห มีแปดวิดีโอครับ โพสเขาก็จะมี อะไรนะ มารีวิวซาเอะก็จะเป็นหน้าปกช่องเขา ไม่ใช่ดิมันเป็นหน้าปกคลิป อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะนี่เขาก็ลงหลายอย่างมาก ก็รีวิวไคเซอร์อะไรเงี้ย โอเค ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับสำหรับแค่นี้ สวัสดีครับ